ตอนนี้พื้นเราเสร็จแล้วนะคะ ช่องพื้น เราเสร็จแล้ว รวมถึงชั้นลอยด้วย ชั้นลอยก็ ออกช่องพื้นเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็ จะมาเริ่มขั้นตอนต่อไปก็คือ ยิงลูกตั้งนะคะ ฝาผนังบ้านนะคะ อันนี้นะคะ ยิงไปบ้างแล้วบางส่วนเนาะ นี่นะคะ เราก็จะมา ออกลูกตั้ง ถ้าส่วนไหนที่สำหรับติดประตู เดี๋ยวเราจะค่อยมาบอกกัน ตอนนี้ก็คือถึงขั้น ทำลูกตั้งฝาผนังแล้วนะคะ นี่ก็เริ่มออกละ เหมือนเดิมค่ะ ก็วัดแล้วก็ออก เดี๋ยว ถ้าช่วงติดประตูหน้าต่าง เดี๋ยวจะ บอกอีกรอบนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวไล่ลูกตั้งก่อนนะคะ
ไม่ได้จับ
ตรงมาอีก สูงขึ้นสูงขึ้น ลงมา ลง พอเอาสูงขึ้นพอ ถนน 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 หยุดหยุดก่อน โอเค เดี๋ยวเธอลองวัดดิว่ามันเท่าไหร่
วัดอะไร
วัดมาจากนู่นน่ะ
ข้างบนลงมา
ไม่จากนู่น จากหน้าเหล็กมา
แป๊บนึง ถือไว้ก่อน หน้าเหล็กเลยใช่ไหม
เอาก็จาก60เนี่ยก็ต้องหน้าเหล็กบ้าง
หน้านี้ใช่ไหม
อืม
อ่า 50 59 ครึ่ง 59 ครึ่ง
น่าจะ ตรงไหน59 ครึ่ง
เนี่ย
ตรงที่ขีดเหรอ
ตรงที่เราขีดเนี่ย
ถ้างั้นเธอเอา60นั่นแหละ
60ใช่ไหม
เออ เพราะว่าไอ้นี่มันเหวี่ยง
ไม่ใช่หรอกอันนี้มันก็เอียงด้วยไง
เอาตรง60อ่ะ อันนั้นที่ลูกดิ่งมัน59 ครึ่งใช่ปะล่ะ
มันก็ต้อง59 ครึ่งอะถูกแล้วก้อย
ฮะ
เพราะว่าข้างบนมันเฉียงไงมันต้อง
อ่า
เพราะเรามาทำตรงนี้อันบนมัน60
อ๋อโอเค อ่ะตัด
มันเหวี่ยงเยอะไหม
มันก็ลมพัดไงมันก็นิดเดียวนั่นแหละ ระหว่างจะให้ไป
ครึ่งเซนได้ไหม
ฮะ
ครึ่งเซนได้ไหม
ว่าจะให้กลับไปทะบ่อกลับไปสวน เหวี่ยงไปมา
เอา60นะ
อืม
เอา60นะ
เออ
เอา ด้านถนน
หืม
ไม่เอากึ่งกลางเอาด้านถนน โอเค
ดึงตึงๆเลย เท่าไหร่ดึงตึงๆเลย
290 298
เออ
298 จุด 298
อืม โอเคแล้วลงมาตัด
298.2 298.2
อืม ลงมาตัด
298.2 298.2 ตั้งกลางเลยก้อย
หน่อยเดียวฮะฮะ
กลางเลย
กลาง
กลาง ตั้งยัง
ตั้งแล้วมิล
โอเครอแป๊บ
ตัดไหน ใช้ด้านนี้ ใช้ด้านนี้ ที่ด้านนี้อยู่ล่าง ตรงนี้เราใช้ เหล็กมาวัดเมื่อกี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ ออกค่ะ เอาลงมาตัดแล้วก็ออก ช่องนี้จะติด บานหน้าต่างนะคะ ติดหน้าต่าง ช่อง ด้านนี้เราจะติดหน้าต่างนะคะ หน้าต่างของเราจะ เป็นหน้าต่างสำเร็จรูปเนาะอลูมิเนียมสำเร็จรูป ขนาด120 คูณ 10เพราะฉะนั้นเวลาเราจะติดเนาะเราก็จะตีกรอบก่อนนี่เราก็ขึ้นลูกตั้งนะคะ นี่ขึ้นลูกตั้งมา จากนี่มานี่60แล้วก็วัดมานี่2 เมตร 40เพราะว่าเราเอายึดภายในเราจะตีแผ่นเรียบ แผ่นเรียบมันยาว2 เมตร 40เราก็เลยขึ้นลูกตั้งก่อน พอเราขึ้นลูกตั้งเสร็จ แล้วเราก็ มาตีคานรับคานตัวนี้นะคะสำหรับรับหน้าต่างคานหน้าต่างนะคะอันนี้จากนี่แล้วก็มาคานล่าง ห่างกันหน้าต่างเรา110 เซน เราก็เผื่อไป อย่างละ2 มิลนะคะก็คือ เส้นนี้กับเส้นนี้ห่างกัน110 เซนกับอีก2 มิล กับ4 มิลนะคะ พอเสร็จแล้วคราวนี้เราก็จะมา ตีช่องกรอบให้ได้120ก็คือเมตร20 เซน แต่เราก็จะเผื่อ1 เซนสำหรับ ใส่ขอบหน้าต่างนะเผื่อข้างละนิดนะคะข้างละสัก2 มิล ก็เดี๋ยวเราจะวัดนะคะเราก็จะต้องเอากึ่งกลางนี้ แล้วเราก็วัด ออกไป ให้ได้120ก็วัดกึ่งกลางก่อนแล้วก็เอาออกไป60 เซน60 เซนเพื่อที่จะ ตีลูกตั้งตรงนี้อีกนะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะอัดคลิปให้ดูค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็ พอเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือกรอบหน้าต่าง นะคะเราติดตั้งไว้ กึ่งกลางของฝาผนัง นะคะ ฝั่งนี้ไม่มีอะไร แล้วก็ตรงนี้จะเป็น หน้าต่างอีกบาน นะคะตรงนี้จะเป็นหน้าต่างอีกบาน นี่นะคะ อันนี้หน้าต่างบานนี้จะ ติดตั้งไม่เหมือนกันกับตัวนู้นนะคะเพราะว่าอันนี้จะติดตั้งกับ เสาเลยนะคะ กรอบ ติดตั้งกรอบใช้เสาเป็น ด้านหนึ่ง มันก็เลยจะ ลักษณะมันจะไม่เหมือนกันนะคะ นี่หน้าต่างอีกบาน แล้วก็จะมีช่องแสงนะคะ อันนี้ช่องแสง อันนี้ช่องแสงในห้องน้ำนะคะ นี่ช่องแสงนะคะ ช่องแสง40 คูณ 100นะคะอันนี้ช่องแสงในห้องน้ำเนาะ แล้วเดี๋ยวจะมีช่องแสงอีกช่องหนึ่งนะคะ เดี๋ยว ทำเสร็จแล้วจะถ่ายให้ดูนะคะ